ป้ายเลย สรุปว่าช้ามึงเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครั
สวัสดีคร บั
บอ่ะ
อ่ะวันนี้เราก็อยู่กับ น้องเอ่อ
น้องอะไรครับซีรีส์น้องอะไรครับ
ซีรีส์น้องชินจังตัวที่เริ่มที่แบบ คือคือแบบว่า ทำไมถึงมาถึง ถึงมาเปิดอีกกล่องนี้ได้ มันเริ่มจากตัวเล็กๆตัวเล็กๆก่อน
ยุ่ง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 ที่เราไปจุ่มเล่นมา
คือถ้า ที่ไปจุ่มเล่นมาแล้วก็พูดติดตลกว่า
เออ
ถ้าได้ secret นะเดี๋ยวยกบล็อกเลย
เออเป็นไง
สรุปว่า
ทัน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 เราไปดูคลิปได้นะ
secret ออก คือมันแรงตรงนี้แหละ มันแรงตรงนี้แสดงว่าถ้าในเมื่อคือมันมันก็ต้องตามธรรมเนียมป่ะถ้ามีถ้า secret มันมาแล้วอะคอลเลกชันมันก็ต้องครบตามนี้
ใช่ ตบมืออ่ะท้าต่อ
เออ หาต่อ อ่ะโอเคอันนี้ secret ทดไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาตั้งตั้งโชว์
อันนี้ secret นะ เออ
ถ้าในเนี้ยยังมี secret อีกก็จะเอามาอีกเรื่อยๆวน loop นรกไป
ตบมือให้มันจบที่กี่ตัว
ไม่รู้จะจบกี่ตัวอ่ะก็ซีรีส์นี้นะคะเป็นอ่าซีซีรีส์แบบชินจังปลอมตัว
เออ อืม
ประจำปีมังกรคือจริงๆอันนี้มันเป็น volume สอง
อืม
คือมี volume หนึ่งที่มันเป็นพวกสัตว์อันนั้นก็จะมีหนึ่งกล่องมีสี่ตัวเหมือนกันแต่
ใช่
ไม่มีตัวรับอะไรเลย
ไม่มีไม่มี secret
ก็คือ ไม่มี secret คืออัตราส่วนทุกตัวสี่ตัวคืออัตราส่วนการออกคือหนึ่งต่อสี่ทั้งหมด
ใช่ หนึ่งต่อสี่ ใช่
แต่อีกล่องเนี้ยมันด้านดัดจริตไม่เหมือนคนอื่นมี
มี ไม่ secret เออ
มี secret แล้วก็มีอัตราส่วนออกประหลาดประหลาดให้ดูอ่ะอันนี้ก็ยกบล็อกมาเลยนะ
อ่ะ นาให้พี่
seal
เออ
โทษโทษนะ
ซีลเหรอ
seal แบบ เอาตรงๆอันนี้ official เลย
มาอย่างนี้เลยเหรอ
official ขนมามาอย่างนี้เลยไม่ได้ไปแกะก่อนนะ
เอาเหรอ
เอออันนี้ official เลย
อ่ะให้พี่หนึ่งทายนะ secret มาตัวเขียวไม่มา
เยี่ยมมากอ่ะ เดี๋ยวแกะให้ดูอันนี้ก็ซี
<laughs> เออ
อ่ะไม่จะบอก completely seal ก็ไม่ได้ไงสติกเกอร์สกอตเทป
อ่ะ
seal มา
อ่ะ
อ่ะนี่
เอาเลย
กล่องเป็นแบบนี้เนาะเน่ซ้ายขวาหน้าหลังอ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูว่าอย่างไร
ไม่ต้องแกะกล่องนะเพราะว่าจะต้องเก็บกล่องอีก
ใช่ใช่ไม่แกะไม่แกะไม่แกะอ่ะทั้งหมดหนึ่ง box มีสี่ตัว
เออ
อ่ะให้ดูกันอีกรอบหนึ่ง
นี่
อ่ะถอยถอยถอย
อ๋อมันใหญ่เกินลืมไม่ก็เอาวันนี้ลงดิ
ใหญ่ใช่ มันก็ไม่หมุนอ๋อโทษลืม
อือหือ
ลืมไปว่ามีการ stack เกิดขึ้น
เออ
อ่ะสรุปไม่เห็น
เออ
อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้แล้วกันอ่ะ เห็นเนาะอ่ะทั้งหมดก็มีสี่ตัวสี่แบบสี่สันแล้วก็หนึ่ง secret มีมังกรมีแมว มี หมาป่าคือจำไม่ได้ว่าหมาป่าหรือว่าไอ้นี่นะแล้วก็แพนด้าแดง
อืม อืม
เฮ้ยหรือเสืออันนี้เสือเว้ยสีแดงเนี่ยคือเสือ
เสือ
สีแดงคือเสือ แล้วก็อันนี้เหมือนหมาป่ามั้งคืออันนี้เอาจริงๆที่ที่
แมว
ไม่อันนี้แมวอันนี้แมว
เอออันนี้แมวอันนี้หมาป่า
ขวาบนเนี่ยแมว
อันเนี้ยน่าจะเป็นไอ้ตัวเนี้ย
สีแดงนี่คือ red red tiger เลยนะ
Red Tiger
red tiger แล้วก็ตัวเนี้ยจำไม่ได้ว่าหมาหรือมีหมาหรือหมาหรืออะไร
หมาป่าหรือเปล่านี่ไงหมีเหรอ
ไม่ไม่ไม่ เอา Google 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 อันเนี้ยที่บอกให้เตรียม Google นี่แหละ <laughs> อันเนี้ยแหละที่บอกให้เตรียม Google
อืม
ไอ เออเอออันนั้นก็ได้ อ่ะพนาถ่ายให้ครบสี่อันเลยแล้วดูดิมันแปลไหม ไม่ใช่ต้อง Google Translate สิปกติมันแปลเหรออันเนี้ย
อืม
ไม่แปลแปลแปลเหรอข้อความอ่ะแปลภาษานั่นไงแปลภาษาแปลภาษา จีนเป็นไทยอ่ะ
เงิน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่ะมีแมว มังกร หมาน้อยแล้วก็เสือ
เออ เออ
อ่ะ โอเค มังกรแมว หมาน้อยแล้วก็เสือแดงแล้วก็มังกรทอง อ่ะ
แต่มันบอกว่าเงิน นี่
ไม่ใช่เงินคืออันนี้เงินคืออันนี้คือรูปนี้
อ๋อเงินมังกร
เงินเออ
เงินแล้วมังกรอ๋อ
นั่นน่ะ อ่ะโอเค ก็มีแค่สี่ตัว คืออัตราส่วนก็ประหลาดประหลาดอย่างเช่นที่เหลืออ่าทุกตัวหนึ่งต่อสี่แต่ว่า อ่าหมาป่าแดงเนี่ยห้าต่อยี่สิบสี่ก็คืองง
งงงงเหมือนกันว่าไม่รู้จะออกยังไง
งงงเหมือนกัน อ่ะ เริ่มเลยละกัน
เออ อุ้ยกล่องนี้บุบ อ้าว
โอ้ยกล่องบุบหรอ งั้นเริ่มกล่องบุบก่อนเลย
แล้วทำไมกล่องนั้น
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะมาลองดู เอาเอางี้ทีละคน
เออเออเดี๋ยวมันจบเร็ว
ทีละคนเดี๋ยวจบเร็วเกิน
เออ
เอามาพี่แชมป์ก่อนกล่องนี้นะครับ
กล่องบุบ เอาตรงนั้นเลยเหรอเออว่ะเราแกะกันตรงนั้นเลย
ใช่แกะกตรงนี้เลยเพราะว่ากรีด
เออ ไม่มี
นี่ไงไม่จริงๆมันก็กรีด
อ้าว
เอา เอา
อ้าวง่ายกว่าอีก
เอาเอา เอามา รัวมา
อ่ะ แผ่นโอ้ย
เฮ้ย เสือเสือแดงปะ
เสือเสือแดง
เสือแดง
เสือนี่ไง
เฮ้ย
ลายเสือ
ใช่ไหมเออ
ใช่
เย้
ไม่ปรากฏว่าถ้ายกบล็อกก็ได้อยู่ดีอะ
ไม่รู้ไงก็อาจจะเป็นบล็อกบังเอิญป่ะ
เออ ห้าต่อยี่สิบสี่เหรอ
ใช่ห้าต่อยี่สิบสี่ก็อย่างนั้นกูก็อยู่ในห้าเหลือยี่สิ้บสี่เอ้ย
เอ ยสวย ถอดถอดถอด
เธอขนมันแบบ โคตรนุ่มอ่ะนุ่มเอาตรงๆนะนุ่มกว่าตัว
เออ
secret อีก secret แม่งมันไปเลยอ่ะนี่แล้วถอดง่ายด้วย
เออ
เน่ มึงเวลามันอยู่ในกล้องแม่งตัวโคตรใหญ่เลย
เออ
เอ้ยดี
ไวนิวก็ไวนิวเถอะ
ไวนิวก็ไวนิวเถอะห้อยแม่งตัวนี้ละค่ะ
<laughs>
ห้อยตัวนี้ละค่ะมากันเลย
เออ
นี่อ่ะคือคือคือจุดจุดของไอชินจังตัวนี้นะนี่
หมุนคอ
มันหมุนคอได
ถอด้อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วก็ตรงนี้ปลายเท้านี่น่ารักมากแล้วก็นุ่มๆด้วย นี่แล้วก็สวมฮูด เขาเขาก่อนในคลิปบอกเลยนะ ถอดหัวได้
ถอดหัว
<laughs> ก็คือน้องหยองเกิน
เออ เออ
แน่ แล้วก็ใส่กลับมาที่เดิม นี่
เอออย่างนี้
เนี่ยคือเหมือนเหมือนทิกเกอร์อะไอเสือเสือเสือของเสือของหมีภูอะ
ใช่
โอ้ย
ใช่ทิกเกอร์เลย
ใช่เหมือนทิกเกอร์เลยก็ปีมังกรย้อนไปก็เป็นปีเสือ
ปีเสือ
feel นี้
แล้วก็เป็นปีมังกรอีกหนึ่งรอบที่เป็นสีทอง
อ่ะ อ่ามาคุณน้องหนึ่ง
เธอแกะจากตูดใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่
เอาง่ายมาก
เอา easy มากอ่ะแป๊บนึงเธอ
อ่ะแนะนำแนะนำคนที่จะยกบล็อกนะ
ไม่ไม่ เปิดเปิดงี้เปิดเปิดแล้วยกขึ้นงี้ อ่ะมา ฮะไม่หันด้านนี้ เออหันสวยๆหันสวยๆได้ไหมนะ <laughs> และไล่คลิปไล่คลิปแรกนะโอ้โหเปิดแบบ
ได้ว่ะ โอ้โห
ลุงลุงลังลังมาก
มีไม่มีการ์ดเหรออันเนี้ย
ไม่มี
เอาเหรอ
เอายัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซ้อมยัง
ซ้อมกรีดเหรอ
ซ้อมยัง อ่ะรัวนะ
อ่ะ
ฮึบ
ได้มังกรจริง
แป๊บนึงนะได้มังกรจริงๆแล้วมันจะมีเปอร์เซ็นต์ได้มังกรทองอีกปะ
ๆไม่รู
ไอ้
้ ไม่รู
อ่ะ
้
คืออันเนี้ยเป็นเป็นตัวที่ทั้ง
อยากได้
ทั้งบล็อกเนี่ยอยากได้อยากได้มากอ่ะนี่น้องมังกรเขียว
เออ น้องมังกือ
น้องมังกือเขียว
หน้าเหมือนกันไหม
เอ้ยสวยไม่เหมือนเออที่จุดจุดที่จะบอกอ่ะหน้าไม่เหมือนนะคือหน้าตัว
เออว่ะ โอ้ย
secret ก็ไม่เหมือน คือหน้าหน้าสี่ห้าตัวนี้ไม่เหมือนเลยเป็นไงจับแล้วฟินนะ
เออ
เออ
แต่ชอบอันนี้ชอบอันนี้
เนี่ยชอบมันนี้เนาะอันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดี
เออ อันนี้ก็ดี
นี่ อะถอดหูถอดหูถอดหู
แต่อัน่นี้ขนมันแบบ กระจุกกระจายหน่อยนะ
มันมันจะมีตรงนี้ไงคือมันมีเหมือนคล้ายๆแผงอะ
เออ
feel แผง feel อะไร
โอ้ย
เฮ้ยน่ารักอ่ะ อ้าแล้วดูทำหน้าอ้า
กรีดตอนนี้น้องกรีดอยู่
น่ากรีดอยู่เออ เฮ้ยสวย
กร
คือจริงีแป๊บนึงนะกระเป๋ามันมีมันมีกระเป๋าไซส์นี้ห้อยเป็นพวงกุญแจป่ะ
ด เวอร์ เวอร์ไปไหม
รำคาญเกินอันนี้
เออ
เออ
เอ้ยได้แล
นั่นน่ะน้
วี่ครบแล้วอ่ะไม่ต้องเปิดละ
ได้แล้ว
ครบแล้วเออ
ครบแล้วหรอไม่ใช่มันยังขาดหมากับแมวเปล่า
คาดมังกรทองยังคาดหวังว่าอยาก
ยังขาดเยอะเอ้ย
ยังอยากให้ยกบล็อกไปเรื่อย
แหมมันจะโทษนะมันจะดวงขนาดนั้นเลยใช่ไหมเออ ติดหูนิดนึง นี
แต่ว่าสู้อันนี้
่สองตัวแล้ว
อันเนี้ยติดหูยิ่งกว่านะจำได้ไหม
จริงจำได้ว่าไอ้ผ้านะมันไม่ค่อยยืดด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เจ็ดแล้วเหรอเนี่ยแค่นี้เหรอ
ใช่เสร็จแล้วก็แค่แค่นี้อะทำไมอ่ะมัน
ไม่แล้วนี่คือมังกรหน้ามังกรแค่นี้เองเหรอ
ก็หน้ามังกรก็แค่นั้นราคาสู นี่
แหมมีลิ้นด้วยเนี่ยเห็นไหม
ถ้า นี่นี่ถ้าถ้ามองนี้มันจะเป็นแบบว่าหมาอะไรนะหมาเมื่อกี้หมาใช่ไหม เสือแดงหน้าบึ้ง
เสือ
อันไหนขอดูหน้ามังกรนะเออแลบลิ้น
มีลิ้นด้วย เฮ
หน้ามังกร
้
มีตามังกรอยู่นี่นะ
เฮ้
หาหนวดหรอ feel หนวด feel อะไรเอามาสองกล่องสุดท้าย
อ่ะเธอหยิบอันไหน
อ่ะอันนี้แล้วกัน
อืม
อ่ะงั้นใครก่อน
เธอ เดี๋ยวให้ฉัน
ไม่เอา
โอ้ยเอา
โอ้ย
ทำไมมันแกะง่ายจังเลยวะ
เออพอแกะตูดปุ๊บแกะโคตรง่ายอ่ะ
เอานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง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 
อย่าให้เห็นนะ เพราะอยากเห็น
เอามา
ได้ยัง
เอาพร้อมมาเลย
อุ้ยโอ้
เอาอันนี้น้องแมวใช่ไหมแมวหรือหมา
แมวแมว
จำไม่ได้เลยงงไม่เคยคล้ายกัน
ไอ้เหี้ยคือคือพอเห็นเลยเนี่ยอุ้ยสีทองเหรอไม่ใช่
เออตกใจ feel นี้เกิน
เอ้ยแมวนี่ไงมันก็
เอ้ยมีกระดิ่งอ่าให้น้องให้น้องนั่งนั่งแทนก่อน
เป็นแมวกวักอะแมวกวัก โอ้ยนี่นี่นี่
มีหางด้วยหาง
อันนี้ก็มีมีทุกตัว
เออเฮ้ยแต่เอาเอาจริงๆชอบตัวนี้
ใช่
เออชอบตัวนี้สำหรับพี่นะเออโอ้แต่มังกรเขียวนี่มันแบบเอาไปนั่งก็ไอ้นี่อยู่นี่ก็น้องเป็น
โอ
แมว้
ย
เหมียวแมวเหมียวชินจังปลอมตัวเป็นแมวเหมียว
เอ้ยจิงจอกเก้าหางเหรอ
เออมันคล้ายๆเหมือนเก้าหางเนาะแต่มันมีหางเดียวไง เออ แล้วดูตาเห็นป่ะตาแบบ
เออว่ะ นะ
มิ่ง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 เห็นยัง
ไม่แล้วมันมีหนวดงี้ไงมันก็เลยเหมือนเก้าหาง
เออหมวดหนวดแดงหนวดแดงอ่ะเดี๋ยวให้ดู
เออ
เป็นหนวดแดงๆอย่างนี้ เห็นป่ะ
ยิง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 เหรอ
เอ อเงี้ยงๆนี่
ได้แล้วนี่คือแมวกวักนะเห็นไหมมีกระพวนด้วย
เออมีกระพวน
โอ้ยเอาไปตั้งเรียกโชค
กระดิ่งกระดิ่ง
ไม่ได้
ดังไหมเนี่ยดังกี่โมงแหมจริงๆโทษนะมัน
นั่นไง ดัง
ไม่มันดังเพราะว่าอีอันเนี้ยมันไปทิ่มคางมันค่ะ
ไม่เมื่อกี้กิ้งกิ้งอยู่นิดนิด อ๋อ
กระดีฮะ
ตั้งไว้เป็นแบบ
ก็ก็ตั้งไว้ก็ตั้งแบบเออเรียกโชคแมวเมอนี่
ยังเรียกโชค เอ อแมวกวักแมวกวัก
คือคือตรงตรงตรงมือมันก็ทำเป็นลายปักด้วยนะเนี่ย
อืม
เป็นปักปักว่าเป็นอุ้งเป็นน้องอุ้งแล้วก็ขาสีไม่เหมือนกันเห็นยัง
เป็นอุ้งอุ้ง
สีขาวกับสี
เออ
ทองเนี่ย ไม่ใช่สีทองสีน้ำตาล นะ
อ่ะ
อ่ะ ตัวสุดท้าย
จะท้ายสุดไหม
สู้ๆจะท้ายสุดไหมจะเป็นลูปไหมเอาตรงนะมันก็หลบไปปะ คือโทษอ่ะ กล่องหนึ่งอ่ะมันจะมีสิทธิ์ได้ทั้ง secret แล้วก็ตัวตัว rare อย่างนี้หรอ
ไม่มันอันนี้ความคิดนะมันคงต้องได้อยู่แล้วแหละอันเนี้ย
ต้องได้อยู่แล้วใช่ไหมที่เหลือตัวไหนหายที่จะเป็น
เออ
secret เอามาเปิดตูด
เอาเธอ
ทำไม
เดี๋ยว โอ้โห
มันยากเหรอ
อ่ะ
โอ้ย
เพียง
เอาจริงนะถ้ามันได้ถ้ามันได้นี่กูยอมอะนะ หยิบได้ยังเอายัง
อ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยปิด
เอานะ ฮึ เฮ้ยเหี้ยตกใจคือเห็นสีเหลืองๆเหมือนกันดิห่าโอ้โห เสียวเลย
เดี๋ยวนะ
เสียวเลย คือไอไอไอคราวก่อนอะคิดว่าได้ตัวนี้เนาะ
เออเออ
ไอคราวก่อนที่เปิดกันอะคิดว่าได้ตัวนี้เออ
เออ
โอ้โหน้องหมาแบบ
น้องหมาก็คือน้องหมาโอ้โห
น้องหมาก็คือหมา ขนมาแบบ ฉ่ำเกิ้น
โอ ยอดเลย
นี่ อดเลยเอามาเอามาครบพอดี ครบทุกตัว เออ รวมสุ่มชินจัง
อือหือ
ตุตุ๊กตาไซส์ยักษ์
อืม
เนี่ย ครบจริงๆครบคอลเลกชันครบแบบไม่ต้อง
แทนแทนแท น โอ้ยตอนนี้มีตา
ครบแบบไม่มีอะไรกันแบบ ปิ้งปิ้งเอออ่ะถอดถอดถอด
อย่างเงี้ย
ถอดหัวกัน คิ้วมันเหมือนกันไหม คิ้วมันอันเดียวกันแต่ตาวาดไม่เหมือนกัน
ใช่
เออ
โอ
แน้
ยน้องห่มาน้องหมา พันธุ์อะไรเนี่ย
คนตลบ
เออ
ขนตลบอบอวนมาก
ปอมเมอเรเนียนเหรอ
เออ ไม่รู้อ่ะพันหูตกปะเออ นั่นน่ะ เอ๊ะมีแบบขยิบตรงขยิบตาหัวหันได้
โอ้ย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
โทษนะใส่อันนี้คืออะไรผ้ากันเปื้อนหรอ
เออ กลายเป็นเด็กไปเลย
กลายเป็นไม่คือเฮียชินจังก็เด็กอยู่แล้วไงเนี่ยน้องหมา
โอ้ย
ก็คือชินจังเนี่ยออกล่าสัตว์เอาขนสัตว์มาใส่
ถูก
สยองขวัญสุดๆใส่ใส่
<laughs> ใส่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  ว้า
ว่านึกว่าจะลูปละ
<laughs>
นี่หวังอยู่นะมันคงมันดีนะ
ไม่ เขาเขาคงเอาตัวเนี้ยใส่เข้ามาแทนในนี่
เออมีความรู้สึกอย่างนั้นแน่แน่เลยคือ
<laughs> แน่ๆไม่นั้นกล่องไม่ขาดหรอกนี่
เออก็จริง
นี่เห็นไหม
เอาใส่ไม่ได้ติดหู
เห็นไหมทำไมมันยากจังวะ
อ้าวได้ละได้ละได้ละไม่มันต้องแบบยัดยัดเข้าไปก่อน เย้
ครบเล
ครบทุกตัว
ย แทนทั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 น
ครบทุกตัว อือหือเหยียบ
บัง
เหยียบหน่อยเหยียบหน่อยเหยียบเหยียบ
เอออย่าให้บังโอ้ยตบมือ
นี่ นี่รวมแก๊งชินจังชินใจ
เออ
สุดๆครบแล้วครับทั้งคอลเลกชันนี้ห้าตัวทำไม
อุ้ยแต่ตาแต่ตาน้องแมวดูดิเหมือนตา secret
ใช่ ไม่ไม่เหมือนกันนะเธอมองดีๆ
แต่แบบปิ้ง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 เหมือนกัน
มันจะปิ๊งคนละปิ๊งอันนี้มันปิ๊งวาวๆอันนี้มันปิ๊งแบบ
เออ
ปิ๊งแบบอ๋อแบบ
อ๋อ
น้ำตาแบบอ๋อ เนี่ยอ่ะ ก็
เออ
สี่ตัวปกติและหนึ่งตัวพิเศษ ไม่ใช่ตัวพิเศษตัว secret
เออตัว secret ตัว secret
อือ
อื มเอาไปตั้งในตู้เก็บเป็นคอลเลกชัน
อ่ะ สวยงามจริงอันนี้อ่ะเธอชอบตัวไหนสุด
สวยงาม ก็
ก็คือสี secret ก็ไม่ผิดนะ
ก็ชี้ตัวนี้
เออนี่พี่ก็ชอบตัวนี้เหมือนกันชอบตัวนี้เออ
อันนี้นี่เขาบอกตั้งแต่แรกรู้แล้วว่าชอบตัวนี้
สีแดง น้องต้องเสือ
น้องเสือ
เสือแดงน้องเสือแดง
เธอไม่ชอบสีแดงเนี่ยหรอ
มันเป็นสีส้มแค่คำแปลมันเป็นนี่เอ
น่ะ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 เห็นไหมเห็นไหม
อนั่นแหละ
คนเรา
ฟิลนี้
คนเรา
whatever ละกันอ่ะเนื่องจากสั่ง official เนาะ
เออ
อ่ะเดี๋ยวก่อน อันนี้ก็อ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวลองถอดหัวมาหมดตัวดิ มันนั่งรวมๆกันแล้วเป็นไง
คืออยากรู้ว่าน้ำหนักแต่ละตัวมันเท่ากันปะ
น่าน่าจะฉันว่ามันน่าจะเท่ากันนะเพราะมันก็เป็นผ้าปะเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือคือพอเป็นตัวเนี้ยถอดยาก
ยากมาก
ยากแบบยากแบบยากอะไรโกน
อ๋อน้อง secret เขาไม่ให้ถอด
ช่างแม่งเหอะ เนี่ยพาเที่ยวค่ะ นี่โอ้โหโอ้โหเฮียแม่ง โทษนะชินจังแยกล่าง
ปิ้วปิ้วปิ้ว
ไอ้วันวันนี้จะเอาตูดพลังตูดช่วยโลกอันนี้ ธีมนี้เออเฮ้ยเธอเวลามันถอดหัวแม่งน่ารักนุ้ย
เออติด
ตึงตึงปงปงตึง
ไหปลาร้าเหรออุ้ย ไหปลาร้าเหรอ อุ้ยแต่ว่าอย่าทำหล่นบ่อยนะฉันกลัวมันเออ
ไม่ใช่ เดี๋ยวเป็นรอยเหรอเออ
หัวมันมีโอกาสเหมือนไอ้พวก Kubo Kubo นะ
Lisa can you teach me Japanese I say hi hi สิโอ้ยซ้อมตั้งแต่ในรถแล้วโอ้ เอาใหม่ Lisa can you teach me Japanese I say
I say hi hi เออ
เอ อมันต้องเงี้ ยเออ
I am rockstar
ล็อกสตาร์กี่โมงงง
เนี่ย
เออโอ้ยน้องน่ารักเกินอันนี้ สดๆอ่ะก็สั่งจาก
อ่ะ
Official
ได้ของแถมมาเหรอหรือสั่งมาเพิ่ม
เออ อันเนี้ยแถม อันนี้พี่แชมจะสั่งจากห้าสองทอยเนาะแต่ห้าสองทอยจากนู่นอะเว็บเว็บต่างประเทศเอาอันเนี้ยแถม
อืม เป็นอะไร
อันเนี้ยซื้อ บอกมันมันบอกว่าเพิ่มอีกห้าสิบบาทได้ เข็มกัด
ฮะ
เข็มกัดแพนด้าโรคือห้าสองทอยอ่ะไอไอนี่นางอ่ะมันจะเป็นไอนี่อะไรนะแพนด้าโรอ่ะเป็นเป็นมาสคอตนางอ่ะเออก็นั่นน่ะก็อันนี้เป็น
แพนด้า เออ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  อ่ะ
อะไรก็ไม่รู้อ่ะเนี่ยมีประเด็นคือมีหกดีไซน์แล้วมีหนึ่ง secret ด้วยนะไอตัวเนี้ย เนี่ยยังอุตส่าห์มีนะเว้ยเนี่ย แล้วก็อันนี้เป็นเข็มกลัด
อ๋อสีไงสีแค่สี
อันนี้เป็นเข็มกลัดอ่ะ
อ่ะ แกะ
แกะ ขอลองอันนี้ แพนด้าโลโดพาเมียนแพนด้า
แกะเลย
ก็เป็นแพนด้านอนเอามาดูกันสรุปเปิดมาปุ๊บ
ใช่
secret ค่ะ อ๋อไม่ใช่
ตัวอะไรอ่ะ
ขนมหรอ สบู่หรอมันคืออะไรอ่ะ
อ๋อสีเทาเหรอ secret
ไม่รู้ อ่ะให้ดู อันอันนี้ feel ไร้สาระไปนิดนึง
ตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้ก็แพนด้านอนไงแต่สีน้ำตาลอ่ะ
ไม่แล้ว
มันคืออะไร
นี่ไง
อืมรู้ คือขนมปะ
เฮ้ยหรือต้องแช่น้ำ
อีกแล้วเหรอ เนี่ยเธอเปิดคำนี้ โดพามโดพามายเนี่ยโดพามายแพนด้าโรโดโดพามายแพนด้าเนี่ยแปลว่าอะไร เหมือนสบู่ปะ
มันคือสบู่เหรอ
หรอ อ่ะ เอาหมุนไปลูก อ่ะแล้วก็ระหว่างพี่หนึ่งหาอันนี้อันนี้พี่แชมป์ก็อีกอันหนึ่งไปจุ่มมาเข็มกัดแพนด้าคืออันตอนแรกนะนึกว่าเป็นแบบอันหนึ่งอันอันแบบสองนิ้วคูณสองนิ้วอะไรเงี้ยโหเอามาปุ๊บอันจิ๋วนึง
อืมเธอ
คือ โดปามีนนี่คือไว้ทำอะไรอ่ะ
นี่รู้อ่ะ
คือต้อง search search เป็นภาษาอังกฤษได้ไหม คำว่าโดปามีนแปลว่าอะไร อ่ะอันนี้เดี๋ยวพี่แชมป์เปิดเข็มกัดให้ดูก่อน ไม่รู้มีกี่แบบ อ่ะ โอ้โหเธอ เข็มกัดเข็มกัดอันเท่านิ้วก้อยอ่ะ <laughs> โอ้ยปะโถ
ก็โดปามีนก็คือโดปามีน
ไม่โดปามีนมันต้องมีไม่ search Google เลยพิมพ์ว่าโดปามีนแปลว่าอะไรโดปามีน นี่อันนี้เข็มกัด นี่ น้องแพนด้าโร ก็ก็ไว้กัดแบบนู่นนี่นั่นเนาะเรื่อยๆ ก็ก็ใช้ได้ละมั้งอ่ะ อ่ะสรุปพี่หนึ่งหาโดปามีนสรุปว่าเป็นอะไรครับดอโอโดไม่มีหรอ
อืม
ไม่ใช่ไม่ต้องแปลภาษานะ ขอขอขอหาได้ไหม ไม่ต้องแปลภาษา โดปามีน คือ เอ่อ ฟิลน่าจะน้ำหอมหรือเปล่าเนี่ย
หอมแล้วเหรอ
เออ
วิธีเล่นมีไหม
เนี่ย ข้างหลังเนี่ย
ใครรู้บอกมาหน่อยแล้วกัน <laughs> ไม่ไม่
คือยังไงอ่ะ
คือยังไงอ่ะคือมีความรู้สึกว่าเป็นสีสีอย่างเงี้ยมันควรเอาไปแช่น้ำอ่ะ
หรอ
แต่ว่า
อ่ะเธอ เอา Google เอา Google เนี่ย
เมื่อกี้อีกแล้วเหรอ
สแกนเออ
อ่ะ
กี่โมง กี่โมง
ใช่มันจะกี่โมง
อ่ะ ช่างมัน เลยตามเลย อ่ะ ก็น้องชินจังนะครับ นั่งตาหวานตาแหวว ห้าตัว ครบทั้ง secret และตัวปกติทุกตัว ปรบมือค่ะ พี่หนึ่งกี่โมงคะ อ่ะช่างมัน ช่างมัน ช่างมัน ไม่ใช่สลักสำคัญเหรอ
ตั้งก็คือไว้ตั้งดูเฉยๆอ่ะ
อ่ะอ่ะตั้งดูเฉยๆช่างมัน
แค่นั้นเนี่ย
อ่ะโอเค
คือกำลังสงสัยว่าเวลามันใส่ในน้ำแล้วมันจะเปลี่ยนสีไหมอะไรเงี้ย
อ่ะเดี๋ยวค่อยลอง
เออ
เอออ่ะโอเค งั้นก็ขอบคุณสำหรับการรับชมและอย่าเพิ่งหนีไปไหน เดี๋ยวมีเปิดต่อ โอเคนะครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ กด